อะไรเขาเรียกอะไร แอโรบิกแล้วเนี่ยก็ไม่ค่อยเป็น นะ ในส่วนนั้นก็ว่ากันไป เดี๋ยวยังไงก็ไปให้กำลังใจกันแล้วกัน เวทียิ่งใหญ่อลังการ ทีมงานพรจุฬาของเฮียรวดคงไม่ต้อง นะ ระบบแสงสีเสียงไม่ต้องกลัวจอ จอเดี๋ยวยังไง
กราบสวัสดีทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องจับแฮนด์เที่ยวนะครับ
เป็น
และวันนี้ฮะมาเที่ยวงานวัดนะครับ
ตรงไหนที่เราพอจะร่วมบุญร่วมกุศลกันได้เราเรียนน้ำ
กับที่นี่นะฮะ
เจ็บ
วัดธรรมโชติครับผม
แต่น้ำนี่ก็ไม่รู้ใคร เขาไปทำให้มันแหลม มันไม่มีแอร์ก็แย่เหมือนกันบางทีเด็กๆนะ
ไร่ 20 บาทมีไร่20 ไร่ รับฟรีโฉนดพร้อมกับหลวงพ่อ
เอ๊ะจอแอร์แม่ไม่รู้จะทำยังไงให้ลมกินเข้าไปในก็พาไปตากแอร์ต้องรีบใส่แว่น
คง และก็วัตถุมงคลทั้งหลาย นะครับต่างที่หลวงตาวิเศษนะเป็นของใคร
เอาแล้วนะฮะหลังจากที่ปีที่แล้วของวัดธรรมโชตินะครับที่ลุงหนึ่งมา
สบาย
ปิดทองลูกนิมิตนะฮะ
เด็กสมัยใหม่
ยังไม่ได้ตัดหวายนะปีนี้เป็นปีสุดท้ายนะครับ
สมัย หุงข้าว ตัดคนรุ่นเก่าๆ
เดี๋ยวจะตัดหวายลูกนิมิตแล้วนะฮะ
20 บาทตามกำลัง
วันนี้ลุงหนึ่งดีใจมากนะครับ
นี่ก็เรียกว่า
เพราะเราขายให้ท่านถูกที่สุด
เป็นการ ให้รู้ว่าเด็กรุ่นใหม่
ซึ่งหลังจากที่ลุงหนึ่งไปทำบุญมานะไหว้พระแล้วเรียบร้อยนะฮะปิดทองแล้วนะฮะตอนนี้นะครับมาเก็บภาพบรรยากาศพร้อมกันนะฮะ
บูชา เป็นบุญเขียน
พร้อมไหมฮะถ้าพร้อมแล้วลุยฮะเข้าโบสถ์กันครับ
ซื้อที่ดิน
มาฮะแล้วที่นี่นะครับคือโบสถ์ของวัดธรรมโชตินะครับ
บางกระพร้อม
ซึ่งเดี๋ยวอีกนิดเดียวนะเดี๋ยวลุงหนึ่งจะพาไปดู
5นิ้วเนื้อ
หลวงพ่อคงครับ
นี้
ที่นี่มีประวัติอยู่นะ
มีกับ พุทธาพิเศษ
แต่ทีเนี้ย
น้ำใหญ่ๆด้วยกันจาก
ถ้าอยากรู้มาวัดนี้ดีกว่านะฮะ
โยมจะมาเช่าอาตมาไม่ได้ปล่อยให้เช่านะโยมนะบอกไว้ก่อนซื้อที่ดินถวายวัดก่อน 10 บาท 20 บาท10ไร่ 20ไร่
ซึ่งจริงๆอ่ะ เรารู้จักหลวงพ่อคงกันอยู่ใช่ไหมฮะ แล้วขอบอกเลยนะครับหลวงพ่อคงนะฮะ
ให้ท่าน
ก็เป็นพระธุดงค์เหมือนกันนะครับเป็นเกจิอาจารย์ที่มีชื่อนะฮะ
1 บาท
และนี่ฮะ
สุดในประเทศไทยโยม
รูปเหมือนหลวงพ่อคงนะครับซึ่งหลวงพ่อ ขออภัยครับหลวงพ่อคงนะฮะมามรณภาพที่วัดธรรมโชติที่นี่นะฮะ ไปครับลุยกันต่อครับ
ชีวิตท่านมีความสุขความเจริญซื้อที่ดิน
และตอนนี้นะฮะคือภายในโบสถ์นะครับ จะเห็นลูกนิมิตลูกแรกนะฮะ จะมีประชาชนมาติดลูกนิมิตกันนะครับลุงหนึ่งเสร็จแล้วเรียบร้อยนะฮะ หลังจากนี้ครับไปครับชมบรรยากาศรอบนอกกันดีกว่านะฮะ ลุยฮะกับจับแฮนด์เที่ยว YouTube ครับผม ลุยครับ แล้วสุดท้ายนะเห็นหวายตรงนี้ไหมฮะ ยังไม่ได้ตัดนะครับซึ่งปีนี้เป็นปีสุดท้ายแหละเป็นปีที่ตัดหวายแล้วนะครับ งานน่าจะมีอยู่ วันนี้ผมจำไม่ได้แล้วเป็นวันที่เท่าไหร่นะครับ แต่คืองานมีทั้งหมด9วันนะ ถ้าใครอยู่แถวสมุทรสาครนะครับมาฮะฝั่ง ปิดทองฝั่งลูกนิมิตพร้อมกันครับ ลุยต่อครับ
ชาร่ำรวย
มันไปสบาย
ได้ว่า
อ้าวครับเขียนชื่อเขียนนามสกุลไว้จ้า ครับวันนี้ครับไม่ได้ตั้งราคาไว้แต่อย่างใดนะครับแต่ถ้าทำบุญ100 บาทก็จะมอบให้ไปครับเหรียญหลวงพ่อแสนสุขครับมีรุ่นเดียวนะจ๊ะ
อย่าลืมนะครับ
น้ำ
หลวงพ่อคงมรณภาพที่วัดธรรมโชตินะฮะ
ส่งในต่อ
และวันนี้
นาน
เป็นวันตัดหวายลูกนิมิตนะครับ
หายตัวไปชั่วโมงกว่า
ไปฮะลุยต่อข้างนอกกันครับไปหาอะไรทานกันดีกว่าฮะลุยครับจับแฮนด์เที่ยว
สิ่งที่สงสัย ว่าคุณท่านเองมีการถามเราเรื่องความที่ข้องใจที่บันทึกไว้อย่างสงสัย หรือว่าเป็นหัวใจของเราว่า
พร้อมไหมฮะหิวข้าวยังครับงานวัดจะมีของกินเยอะมากๆนะฮะตอนนี้ลุงหนึ่งกับป้าเก๋ ไม่ได้อยู่ด้วยกันนะฮะถ้าพร้อมแล้วลุยฮะหาของกินกันดีกว่าครับทำบุญเสร็จแล้วลุยครับ เอาละฮะทุกคนครับหลังจากนี้ไปมาหาของกินกันดีกว่านะฮะ
บวกกับอะไรครับ นี่ศุกร์ พุธกับพฤหัส
ขอบอกว่าเยอะมากจริงนะฮะ
ครับ เอาเชิญครับเชิญครับวานทรงนะครับมันยังสีน้ำสีฟ้าเข้มเอาเชิญแล้วบอกวันได้เลยครับ วันพุธ
หอยทอดผัดไทยนะงานวัดเนี่ย
ไปนู่นเลยครับ
มีไม่ขาดครับ
โอเคครับวันอะไรครับ วันอาทิตย์เชิญเลยครับเชิญเข้าแถวมาเลยครับ วันอะไรลูก
บอกตรงนะเหมือนจะโดนแล้วล่ะมีแล้วล่ะ 1 ล้านครับ
วันศุกร์โอเค เอาวันศุกร์ปีนี้รับเลยลูก เชิญครับเชิญครับวันอะไรบอกวันอย่างเดียว วันจันทร์ สีเหลืองรับไปเลยนะครับ100
เป็นไงฮะ
บาทรับหนึ่งองค์
ยับน้ำลายกันดีกว่าเนาะ
วันจันทร์
หมึกย่างครับ
100 บาทรับหนึ่งองค์นะครับเป็นพ่อปู่ท้าวเวสสุวรรณไทยมาพิเศษเอาใส่ตู้ไปเลยใส่ไปเลย
โคตรน่าโดนนะทุกคน ร้านนี้มีคิวนะฮะ ไก่เขย่า
แถมที่หลวงพ่อแถมที่ด้วย
ดูแปลกๆนะต้องลองอีกแล้วครับเสียตังค์อีกแล้วนะฮะเรื่องของกินนะครับลุงหนึ่งกับป้าเก๋นี่
วันอะไรจ๊ะ วันอาทิตย์รับเลยครับรับเลยเอาบอกวันด้วยนะครับบอกวันได้เลยทำบุญ 100สร้างโบสถ์นะครับสร้างนะครับทำบุญสร้างโบสถ์ต่อพระมหาสายสวรรค์100 บาท
ไม่ยอมกันเลยนะฮะ บอกตรงๆว่าของกินเยอะจริงๆนะฮะ
นะครับยังพอมีอยู่นะครับท่านใดจะรับ มาบอกหลวงพ่อได้เลย
ไปครับตอนนี้เก็บบรรยากาศมาฝากก่อนนะ
นะครับวันนี้ เป็นวันมหามงคลเชิญ
มีร้านน่ากินแล้วล่ะ มองเห็นแล้วครับ
จาก เรียกว่ามาต่อแบงค์แต่งใบต่อวาสนาต่อบารมีต่อหน้าที่การชาวไวทอง ช่วงราศีประจำวันเกิดเข้ามาในโลกเข้ามา จากทำบุญเข้ามาครับไม่ต้องรอ
มีอีกหนึ่งแล้วฮะอีกหนึ่งเจ้านะครับบอกตรงว่าหอมมากนะ
นะครับ วันอะไรบอกได้เลยบอกเจ้าหน้าที่ว่าวันอะไร
หอมจริงๆครับทุกคน
แต่ที่งงไหมเนี่ย วันอะไรลูก นะครับจะหมดแล้วนะครับ
บอกตรงๆเลยนะฮะว่าไม่เหมือนปีที่แล้วนะครับปีที่แล้วมาแทบจะไม่มีร้านเลยนะครับแต่ปีนี้
พิเศษนะครับ 100 บาท นะครับ 100 บาท
คือจัดเต็มที่แล้วฮะโควิดไม่มีแล้วนะครับเลยปล่อยหมดเลยนะครับ
ท่านที่ทำบุญ 100 รับหนึ่งองค์ นะครับมารับได้เลยนะครับเข้ามาเลยวันอะไรบอกวันอย่างเดียว
จะเห็นเลยนะฮะว่าของกินเยอะมาก
นะครับวันอะไรเหรียญนะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลต่อท่านที่มีโสภ วายามราชาโน ยังได้ก็วันนั้นอาจจะ
เอาเป็นว่าตอนนี้ไม่ทันแล้วนะลุงหนึ่งหิวครับขอไปหาของกินก่อนดีกว่านะฮะ สุดท้ายต้องเดินกลับครับมี2ร้านแล้วนะที่ลุงหนึ่งเลือก เดี๋ยวลุยกันต่อฮะ และสุดท้ายนะฮะทริปนี้ครับผมจบที่ร้านนี้เลยฮะบาร์บีคิวบอกแล้วว่าของอร่อยของชอบของลุงหนึ่งจริงนะฮะ
อะไรอย่าง
กับร้านนี้ครับ
ลงตรงเข้าไปแล้วเลี้ยวซ้ายกลับเลี้ยวแรก
วัดธรรมโชตินะฮะแวะมานะครับ
ผมถามลุงบอกเกิดวันอะไรลุงบอกว่า
และสุดท้ายนะฮะขอปิดคลิปกันแบบที่ว่า ไม่รู้ได้อะไรบ้างหรือเปล่านะฮะแต่ก็ อย่าลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องจับแฮนด์เที่ยวด้วยนะครับเพราะว่าที่นี่ฮะหลวงพ่อคง มามรณภาพ ที่วัดธรรมโชติครับ เราพบกันใหม่ฮะ
ได้เหรียญพ่อปู่ท้าวเวสสุวรรณ เป็นเหรียญกระไหลทองมาชม